สบายดีปะลุงพ่อๆกับช่องปะลุงปะลุงเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆมี
สวัสดีกินข้าวเช้าข้าวแลงเด้อ
ป่นนกแล้วก็ แกงหน่อไม้
ปนนกอิหยังนี่
นกขุมพี่น้อง
ป่นนกขุมพอเจ้าไปต่อ
อืม นกคุมอิหยังนกคุมมะเนาะ
นกขุมมันนี่นะนกขุม
นกคุมธรรมดา
ข้างล่ายนะ
ข้างล่างตัวมันอืดนั่นเด้
แม่น
ทางไทยก็สิเอิ้นนกคุมคือกันนั่นแหละเนาะ
นกขุมกันแหละ
แม่น
เว้นก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> มาปิ้งส่วนลุงกิน
ปิ้งสุลุงบ่ให้กินบ่ลุงเอ้ย
แม่น
ต่ออีกว่าซ้ำนี่
เด้อพี่น้องเด้อกินลาบนกขุมนำกันแซ่บๆเด้อ
แม่น กินข้าวสวยมานี่
สบายดีปะลุง กินข้าวแลงกันเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกล
ปะลุงกินกับข้าวหุง
อยู่ไสก็แล้วแต่กินข้าวแลงนำครอบครัวบ่ลุงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
แกงหน่อไม้ นี่ก็ผักสลัดแตงกวา แล้วก็
มะเขือ
ผักกระเดา
เครือยังเครือน้อย
เครือ
ก็แหละ
เครือเหลือง ในหัวมันทำปิ้งมันๆใช่ไหม เข้าไปเพราะว่า แตกเผาขึ้นสามโต
อืม
โอ้ยว่าบ่เข้าแล้วว่ะบ่ลืมแนมเบิ่งเกงกันตัวอยู่ทางหลังแล้วว่าคนละเปาะละเปาะนี่
เปิดเสียงดังพอบ่
<laughs> บ่ได้ดังนะเปิดพอดี
บ่ค่อยๆ
พอครับ ไปว่างเกงไก่ คือ MP3 คืออยู่กระโตกเขาอะ
มีแกงหน่อไม้ก็เลยหุงข้าวมื้อนี้
มันเข้ามาอยู่ในนี่แล้วได้
ของเฮาก็
อืม
เอาประมาณส่ำนี้หรือว่าส่ำ
อืม สาธุว่ามันเป็นแก่มือใหม่
ลงไปนำเพราะว่า
เมื่อ
เสาหลีลงไปนำห้วยมันไปวนเพิ่น ไล่มา เมื่อพาเมื่อว่าซั่น
มันอยู่ผู้เดียวมันได้แต่เฮิง เขามาให้เลย พูดผักกระเดาใจพี่น้องนะ
ลงไปเป็นหมู่อ่ะ
ก กในหน้าเขาเนี่ยแก้วเนี่ยมันเป็นดอกแล้วนะ
โอ้ย
กกต้น
นี่ข้างๆนี่
เป็น
ดก
ดอกแล้ว
เออ
มื้อเช้าไปขึ้นเนาะแต่เช้า
เนี่ย
ขึ้นยังมาสาวแม่นั่นแหละ
ผักกระเดาเหรอ
มาสาวเป็นแม่เอา
ผู้มักก็มักเนาะผักกะเดาก็ขม
แม่นละ ผักหลาย
ผู้บ่มักก็ว่าขม ผู้มักก็ ขมแหน่น้อยหนึ่งหักพอดีแซ่บ
สมเพิ่นว่านะผักกระเดากินก็ยังก็แซ่บ แล้วแต่ผู้มัก
ก็ให้ลวกบ่
<laughs>
อืม
แซ่บเลยอันนี้มันขมขึ้นเนาะ
อืม
ผักกระเดานี่ขมบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยนี่กกในข้างบ้านบ่ลุงในข้างเรือนบ่ลุง ขมอำลำคักแน่
กกในนานบ่แซ่บ
เนาะ ในหน้าน่ะมันขมหึ่นแฮงคือเครือข้าวฮ้อน่ะ
เป็นไง
มันหึ่นมันขมหึ่น แบบ
แซ่บบ่
บ่แซ่บ อืม กงกันทางดำเนาะ
แม่น
แซ่บบ่
อืม ขมคักๆขมหอม แบบว่าพวกทางหลวงเขาจะเอามาปลูกเด้พี่น้อง
กระเดาหวาน ทางหลวงก็ใช่ผู้ปลูก
ทางหลวง ทางหลวง นี่กับกกคูนนี่ กกคูนเข้าไว้แค่เพื่อน กกกระเดาเขาก็ปลูกใหญ่ไปหัน เนี่ยกับซุ่มอยู่ในบ้านเขาเอาแต่เบี้ยคูนลง พวกทางหลวงเขาจะมาปลูก
เขาเจ้าก็ปลูกใส่เนาะ
ปลูกให้มันเป็นฮ่มเป็นเงาได้ครับ
มันจังเฮืองจังหุ่งจังงามเนาะ
แม่นมันจังร่มรื่นเนี่ย
มันก็สมชื่อมันเนาะ
เห็นบ่ทางลงกรุงเทพ เขาไปความประคองเนาะ
แม่น
มีแต่กองไม้
มีแต่ต้นไม้แล้วก็จะปลูก
ต้นผักกระเดา
ดอกคูณนี่เวลาเนี้ยมันปงมันออกดอกเป็นสีสิงหาป๊อดเหลือง
เรื่องหุ่งบ่
งามขนาด
แม่น
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเนาะ
แม่น
เอิ้นแล้วเอิ้นอีกพี่น้องเอ้ยยันพี่ยันน้องบ่ทันได้กิน เอิ้นมากินนำกัน สู่คู่สู่คนอยู่ สู่หม้องสู่บ่อนอยู่ใกล้อยู่ไกลคือกัน
ไปหามาเว้นบ่ได้แกง หามาแกงมาค่ำ
ลุงมาก่อน บ่ได้แกงให้ลุงกินซ้ำบ่
แม่น
มาเพิ่นก็ บ่ได้พาเราเพิ่นก็ได้ฮัก แกงบ่ทันฮอดเวลากินก่อน เฮ้ยก็ไปอยู่ตอนนี้ พอฉันเจ้าบ่ได้กิน เนาะ เว้นว่า บ่สิปนแต่เว้นนี่พุ่นล่ะ
เออ ลุงมากเปลี่ยนสู่ลุงกินนะ
เห็นห้างนกเขา มันกำลังเห็นห้างท่านละไข่
นี่ใส่
อยู่ในคงย่อเด้ในโน่นข้างสวนเฮาน่ะ ฮะ
นานๆมาทีเรากัน
ขึ้นไปเพราะว่าบินปึ้งไป จะว่าห้างมันบ่จักว่าซองเบิ่งเห็นห้างอหลีมันกำลังก่อเด้
กำลังไข่
อืม
ไข่บ่
ยังบ่ทันละไข่มันก่อห้างทันละแหละ เออเพิ่นไข่ซะก่อนพี่น้องเอ้ยสิไป เปลี่ยนเอาอะนะมันกระทุนเป็นร้อยยิงเอา
หมักทุนกับหนังสติ๊กนี่แหละลุงเอ้ย
แม่น
หนังสติ๊ก ทางลาวเช่นหมักทุน
แม่น
ฝั่งไทยก็ ลางคนเขาเจ้าก็ฮู้อยู่
แม่นฮู้คือกัน
หมักกระทุนของ
ในกรุงเทพหนังกะติก
อืม กินแล้วหัวมันจะเป็นนะหัวมันกลมไปนี่ ตะกี้ว่าสิชวนอันลูกชายไปแบบบ่สำบายเว้นนะครับจังว่าบ่ได้ไปบ้านลุงพี่น้องเอ้ย ไข้แน่แล้วกินยาเช้าแล้วไข้แน่แล้วเบาเนาะ สิชวนลูกชายไปต่อนกนำ เลยบ่สำบายก็เลยนอนถ่ายอยู่เรือนแม่ไปหาหน่อไม้ ไปคนละทิศละทาง <laughs> ไปเอิ้นหาข้อยบ่ค้านติ ไปค้านจังได๋เนาะต่อนกอยู่สิไปเอิ้น
อยู่ในไสวะ
คิดอยู่ได้ว่ามีเวียกบ่ หรือแนวใดแหละวะเอิ้นซื่อๆนะวะ
ถือผ้าลงไปวะเอาผ้าไปให้ ไปตัดไม้แล้วบ่ว่า ให้พอบ่ลุงเอาเมื่อก่อนบ่
หมูกระจู้อยู่ในอัน พุ่มไม้ในตะพังห้องมันสูงหอ ช่วงสูงหอขึ้นไปบ่แม่นหอ
หาไม่สมอยบ่เห็น
หม่องเขาอันเอางัวไปเผานะ โอ้ย ไป
เลยบอกหลานสาวว่าลุงมาเอาให้ลุงเมื่อในเด้อว่ะ
ยังบ่
ยังว่าเจ้ากายลงไปหาในชายเจ้าเอามา บ่ได้เจ้าบ่ได้กายลงไปยาเอามาสั่น
ย้อนฟังทางคุณบ่
แม่น โดนทั้งส่งห่อ ก็เลาะลงพู้น ทางค่ำในตอนข้าง สวนหมกพริกเขา ตัวม่วง นอนทั้งภาคพาย ทั้งเทียงปุกี้ ลายลิ้นนก มันจะลงไปไหม คันแม่นแท้นะตอนคนสงัดเนาะ ตอนสาย 9 โมง 10 โมงคนขึ้นมาเบิด
บาง 4-5 โมงบ่ได้ มัน 5 โมง
บ่ได้ดอก มันยังเดิก
ปีนี้ฮักครั้งแรกที่ได้กินป่นนกขุม
ของก็เลยเวลาไปแล้ว แต่เก่าก็ไปต่ออยู่พี่น้องเอ้ย ก็พอได้อยู่เด้ ต่อนานๆ ไก่ป่าก็ขันแอ๊ดแอ๊ดอยู่ค่ำนี่ก็ขันดังขนาด
ไก่ป่าบ่
แม่น
เคยเห็นแล้วเนาะ เขาไปต่อเอานั่นน่ะ ต่อใส่เก่งบ่
แม่น
มีแต่ลางเทื่อเขาก็เอาปืนลม เอาปืนลม
มา
เขาก็ดัง
ยิงเนาะ
แม่น ส่วนหลายน่ะเขาเอา MP3 นั่นแหละไปต่อ ต่อแล้วก็ไปเฮ็ดซุ้มเด้ ตัดโพดไม้สั้นๆ แล้วก็เข้าไปมนเข้าไปอยู่ในกลางพี่น้องเอ้ย บ่ให้มันเห็น แล้วก็เปิด MP3 ห้อยไว้ มันก็มาแล้วบาดนี้ แต่ว่าคู่มื้อนี้ทันสมัยขนาด <laughs> สดกินกันแล้ว
แซ่บๆ ลุงไอ้ปิ้ง ป่นนกขุมแกงหน่อไม้
แม่น
โอ้ นกขุมนี่ เห็นว่าตัวน้อยๆ ซี้นแน่นขนาดนี้เด้อ
ปานไก่ป่าเนาะ
แม่น
ไก่ป่าแล้วเฮามาเห็นนี่มันผุขึ้นผุขึ้นเนาะ
แม่น ตัวน้อยๆ
พอบ่ลุง ตัวเดียวก็ป่นได้หลายแท้ว่ะ
ใส่น้ำหลายพี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นดอกเว้า ก็มีส่วนประกอบอยู่น้ำหลายก็ แต่ว่าเอาพื้นซี้นมันนั่นตัวน้อยครับ เนื้อมันแน่น เนื้อมันฟูเวลาเฮา
ผักมาตำแล้วมัน ซี้นมันผุ
แม่น
น้ำบ่หลายน้ำนี่ กับข้าวหุง
ประเภทนก ประเภทหนูนี่ โอ้ย อยากยอมนะพี่น้อง มันอยากลัก เดี๋ยวนี้มันอึดอะ พอได้แน่แต่นกขุมเนาะ
แม่น
นกขุมมันยังมี
คนกวนหลาย
เอาอยู่ว่าเขาทำเด้ยัง
พอ
เอากินแล้ว
พอแล้ว
อืม กินยาเออลูกเนาะ กินแล้วกินโลดยาสละน้ำ
โอ้ยฉลาดมันมีไข่
มา กินให้มันทันกันกินแล้วก็นอนพักผ่อนเจ้าก็บ่ต้องนอนดึกก็ได้ลูก นอนพักผ่อนอิ่มเจ้า กี่อ้วนมาอ้วนพี่พี่ นอนดึกหลายแล้วเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็เมื่อยล้ามาจากเวียกจากงาน จ่อยพร้อม เป็นห่วงนะลูก ลูกชายเดียวพี่น้องเอ้ย
จานหนึ่งเต็มๆเบิดเลยป้าลุงเอ้ย
อืม
มันซ้ำมัน ซ้ำนกเดือน11 12เนาะ
อืม
ลาละป้าลุง ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องลุงเด้อป้าลุง
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง
ซอยดันซอยเสียหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจสุขุ
แม่น
ปิดนี่
สุคน
สาธุ
ผ่านไวๆ บ่ลุงไป วิวได้วิวหลายๆพี่น้องเอ้ย